ผมบักพริกหน่วยเอาครับพี่น้อง อากาศร้อนโพด บ่กล้ากินเผ็ดหลาย เนี่ยพี่น้อง สดๆ เลย อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง บ่น้อยเด้อนี่ สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง พามาดักกุ้ง พามายามกุ้งครับผม ดักไว้เมื่อเช้านี่ หลังหนึ่งอยู่พุ้น หลังสองอยู่พี้ หลังสามอยู่พี้ครับ มา พอได้ก้อยบ่พี่น้อง ได้ก้อยบ่น้อ แล้งคักแล้งแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ ส่งอยู่พี่น้อง ส่งอยู่ ส่งอยู่ครับ จวดจาดอยู่ โอ้ เยอะเลยพี่น้องเอ้ย เยอะเลย พู้น หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ หลายเติบอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นอันสอง มีเสียงอยู่พี่น้อง มีเสียงอยู่ มีเสียงอยู่ครับผม เอ้า หมานอยู่ครับพี่น้อง หมานอยู่ โอ้ หมานอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เดี๋ยวลุ้นอันสามครับผม ลุ้นอันสามครับ ส่งคืออยู่พี่น้อง ส่งคืออยู่ครับ โอ้ หมานอยู่พี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดซ้ำนี่ พ้อกันตอนเฮ็ดเมนูครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง หมานอยู่ครับ พ้อกันตอนเฮ็ดเมนูครับผม นี่ครับกุ้งที่ได้มา โอ้ ยังสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขนาดโดนเติบเลยเด้อนี่ กว่าผมจะเฮ็ดภารกิจแล้ว สดๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้น ตัวงามดีขนาดเลย มาก้อยกันครับผม เครื่องจะครบแน่บ่ครบแน่ละมื้อนี้ เครื่องก็ได้ ข้าวคั่วใส่ลงไป โอ้ ข้าวคั่วเบิด บ่ได้ไปตลาดครับผม เอา มีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นแหละครับผม พริกป่นใส่ลงไปครับ โอ้ เต้นออก มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เต้นออกจากหม้อ บ่แน่ใจว่าน่าจะเผ็ดอยู่บ่พริกนี่ ส่ำนี้ก่อน พอก่อน ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ผงนัว ใส่ลงไปโลด ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า น้ำปลาพี่น้อง ใส่ส่ำนี้พอพี่น้อง ย้านเค็ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย สดๆ เลย โอ้ เต้นดอก บักนาวบีบลงไป จวดเลย โอ้ย พี่น้อง ถือบักนาวนี่เต้นคักเลยบัดนี้ เม็ดบักนาวยังอยู่ มาเอา ใส่ลงไปโลด ใส่จักหน่วยครึ่งนี่ หน่วยครึ่งพอดี หอมเท่านี่ พี่น้องเอ้ย โรยลงไปโลด เอ้ย คักโพดพี่น้องเอ้ย ผมก้อยส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ที่เหลือผมก็แบ่งทีมงานไปกินครับ แบ่งทีมงานไปเฮ็ดกิน เพิ่นให้ไปเฮ็ดครอบครัวของเพิ่น กินของเพิ่น ยั่วๆ พี่น้อง ยั่วๆ เดี๋ยวคันถ้าเฮาบ่เผ็ด ถ้าเฮาค่อยขบบักพริกหน่วยเอาครับพี่น้อง อากาศร้อนโพด บ่กล้ากินเผ็ดหลาย เนี่ยพี่น้อง สดๆ เลย ครับผมพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง ขึ้นโต๊ะเสิร์ฟกินข้าวนำกันครับผม มาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย อุ่นสดๆ เลย สดๆ ใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ เลย อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง บ่น้อยเด้อนี่ แซ่บๆ นำกันครับผม พี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มา มาครับผม ก้อยกุ้งครับ แล้วแล้วเนี่ย ไปดักมาครับ ไปดักไว้ มื้อเช้าได้หลายเติบ ยามมาบางค่ำเนี่ย ที่เหลือก็แบ่งบ่าวอาร์ตทีมงานไปกิน โอ้ย คันมากิน ก้อยกินบ่เบิดดอกพี่น้อง มานี่ ก้อยพอแต่เซาอยากเซาหิวพี่น้อง กินเหลือมันก็เสียของซื่อ ครับ หลังจากกลับมาจากบ้านแต่ซองเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกโดด เครื่องอาจจะบ่ทันเท่านี้แหละว่า ปกติเครื่องอาจจะ เนี่ยมันอาจจะบ่พอ ตลาดบ่มีขายเลยพี่น้อง กุ้งสด หากินยาก ก็มาดักไว้ก็พอได้กินจังซี่แหละครับพี่น้อง พอได้เหลือแรงอยู่ มื้ออื่นจังสิไปยามรอบครับพี่น้อง รอติดตามครับผม พอได้ต้มบ่ อากาศร้อนแฮงโพดพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพกันครับ อากาศร้อนโพด สงสัยก่อนนอนต้องอาบน้ำใหม่เลยพี่น้อง จั่งได้ หวานจะจ่วยเลย กุ้งสดๆ ลองกระเทียมพี่น้องเนี่ย กระเทียม ข้าวคั่วบ่พอ แต่ก็แซ่บคือเก่า มื้ออื่นไปยามรอบครับพี่น้อง มาต้มปลาค่อใหญ่ครับผม ซดน้ำร้อน หวาน หวานจ่วยเลย ฮ้อน พี่น้อง กุ้งบ่ตายเพราะโตเลยพี่น้อง ดักมาเนี่ยบ่มีตายเพราะโตเลย ขนาดมาฮอดบ้านก็ยังดิ้นอยู่ อากาศฮ้อนๆ จังซี่ กุ้งสดๆ ดี มื้ออื่นถ้าลุ้นปลาลอบครับพี่น้อง มันจะได้ต้มปลาค่อใหญ่บ่ ผมว่าอากาศร้อนๆ จังซี่มีลุ้นอยู่นะ เพิ่งไปใส่ไปครั้งแรกครับ มาแต่บ้าน หวาน หวานนัว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง ไปดักกุ้งมาก็มาก้อยนะครับ แต่ว่าทันได้ตำ คลิปหน้าบ่แน่อาจจะตำให้พี่น้องได้กินนำกัน คลิปนี้ก้อยก่อนพี่น้อง เพิ่งมาจากบ้านครับ บ่ทันได้เฮ็ดงานทางบ่าวปูก็ได้ จะได้ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม อีสานคัก CHANNEL นะครับ ว่าคลิปหน้าสิพาพี่น้องหมานบ่ ต้มปลาค่อใหญ่บ่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ฝากซับสไครบ์ อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม สวัสดีครับ